สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน พบกับผมนายกระจอกจังเกมมิ่งนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม บันทึกลับสามก๊กนะครับ ก็ ต้องบอกนะครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปเฉพาะนะครับ เพราะว่าในเกมสามก๊กเนี่ยแบ่งเป็น4สาย คือ ก็จะมี สายอย่าง ตัวละครนะครับ ก็จะมี วุ้ยโจ๊กง่อแล้วก็ขุนศึกนะครับ คือที่ผมเล่นก็จะเป็น ก๊กง่อนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ดูคลิปนี้ ก็อยากจะบอกนะครับว่าผมแนะนำเป็น เซตง่อนะครับที่ผมเล่นอยู่นะครับ ส่วน ก๊กอื่นๆผม ยังไม่ได้เล่นนะครับ ก็จะมา แนะนำว่าง่อก๊ก ปั้นตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ของผม ตัวหลักๆของผมเลยอะนะ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ ซุน
นอกจากเรื่องการขยายดินแดน
กวนนะครับ ตัวนี้ผมให้
ข้าควรความสงบสุขปวงชนมากกว่า
เป็นตัว DPS หลักนะครับ ก็จะยัดทุกอย่างไปให้กับตัวเนี้ย เป็นหลัก แล้วก็นะครับ ตัวเอกของผมเนี่ย
ยางของข้ากำลังกระหายเลือด
ผมก็จะใส่ของที่มันเข้ากับบุพเพนะครับ ถ้าไอตัวเนี้ย มันจะโจมตีสู้ตัวอื่นเขาไม่ค่อยได้ แต่ว่ามันต้องมีในทีม เพราะฉะนั้นก็ต้องขุนตัวเนี้ยให้มันมาใกล้เคียงกับตัวอื่นๆให้ได้ก่อน คือผมจะเน้น บุพเพ ให้เป็นอันดับแรกนะครับ ก็จะมี เป็นเซตนะครับ เนี่ยครับ อย่างเซตใส่อาวุธ ส้มนะครับ ศึก อะไรอ่ะ เดี๋ยว ผมเองก็ สายตามองไม่ค่อยเห็น ทวนศึก พ่วนชวินนะครับ คือเป็นเซตของพระเอกนะครับ คือเซตนี้ถ้าเอามาใส่ให้กับพระเอกเราจะได้ status พิเศษด้วยนะครับ คือ เพิ่ม HP บ้าง เพิ่มนู่น เพิ่มนี่ เพิ่มนั่นนะครับ ก็ คือผมจะเลือกใส่มาให้กับตัวเอกเป็นอันดับแรกก่อน
ยางของข้ากำลังกระหายเลือด
แล้ว จึงมาให้ตัวหลักของผมนะครับ
ที่ท่านพ่อ
ตัวหลักของผมก็เน้นเป็นบุพเพ
ติดตามมา รักษา
ด้วยนะครับ ก็คือ พยายามหาบุพเพ มาใส่เน้นเฉพาะให้ตัวหลักก่อน ของผมก็จะมีตัวนี้เป็นตัวหลัก แล้วก็ตัวรองของผมก็จะเป็นซุนเกียนนะครับ
ทำลายข้าก่อน การต่อสู้ สุดของข้า
แล้วตัวต่อไปที่ผม ปั้นตามมาก็จะเป็นลิบองนะครับ ซุนเกียนเนี่ยเดี๋ยวเอากลับไปซุนเกียนก่อนซุนเกียนนี่จะโจมตีเป็นเส้นตรงนะครับ คือโจมตีโดนตัวหน้าแล้วก็ตัวหลังด้วยส่วนลิบองนะครับลิบองนี่จะเลือกโจมตีเฉพาะตัวที่ HP น้อยที่สุดก่อนนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ โลซกของผมนี่คือจะเล่นแถวหลังนะครับทั้งหมดก็คือทั้ง3ตัว แล้วค่อยมาตัวเอกนะครับและตัวสุดท้ายเป็นตัวเพิ่มเลือดก็ใต้เกี้ยวนะครับ
คนสร้างปราสาทนก
คือ จริงๆส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยเอาไต้เกี้ยวมาใส่ในทีมนะครับแต่ผมจะ ชอบไต้เกี้ยวมากกว่าเพราะว่าอย่างน้อยๆ skill การเพิ่มเลือดของไต้เกี้ยวค่อนข้างโอเคอยู่ครับ ช่วยให้ตัวหลักของผมตายได้ช้าลง แต่ไต้เกี้ยวก็ค่อนข้างเปราะหน่อยนะครับ คือ เซตผมก็มี5ตัวนี้นะครับจริงๆถ้าไม่ใส่ไต้เกี้ยวก็จะใส่ ไท่สูจู้นะครับ คือตัวนี้เป็นนักธนูยิงติดคิ ผมเลือกเอาไต้เกี้ยวก็เพราะว่า เป็นตัวเพิ่มเลือดนะครับอย่างน้อยๆต้องมีติดทีมไว้1ตัว ก็ เทคนิคก็จะมีประมาณนี้แหละครับ นะฮะ แล้วก็ลองไปทดสอบกันดู ลองสู้ดูสักครั้ง
ความได้ไกลพันลี้
ครับไปเลย ผมจะเอา ตั้งตัวละครไว้ประมาณนี้นะครับคือ เน้นเก็บให้ได้เป็นรายตัวนี่แหละครับคือเดี๋ยวพอ skill ของผมมาก็จะอัดตัวนี้เลยเอาถ้าตายก็คือตาย ครับผม ก็แล้วก็ skill ต่อไปก็จะโจมตีแถวหน้าเผื่อศัตรูไม่ตายนะครับ
โนรางามตา
ก็จะ เน้นแถวหน้าเป็นหลักครับแถวหลังผมจะยังไม่ค่อยเน้น โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ เน้นค่าแถวแรกเป็นหลักนะครับ พยายามเก็บเนี่ยครับของผมจะเล่นแถวหน้าก่อน แถวสุดท้ายของผมนี่คือเน้นเก็บแถวหน้าแล้วก็ให้แถวหน้าของเรานี่แหละครับไปเก็บเอา ครับแล้วก็กินหลังไปบ้างค่อยๆต่อจากด้านหลังไปบ้าง ทุกอย่างมันอยู่ที่เราวาง skill ไว้ด้วยนะครับ ก็ มีตัวเพิ่มเลือดเพิ่มให้ก็ถือว่าโอเคครับเนี่ยของผมจะเพิ่มเลือดให้แล้วก็คือเน้นตายช้าแต่ฆ่าไวอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นทีมที่ผมปั้นนะ เน้นให้ตายได้ยากที่สุดนะครับเพราะว่าเราโจมตีศัตรูให้หนักแล้วก็ตายยากเปอร์เซ็นต์ชนะก็จะมีครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเทคนิค นะครับก็คือพยายาม ผ่านด่านไปให้ได้ไกลที่สุดรวมทั้ง ชีวประวัติด้วยนะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ผ่านหรอกคือตรงเนี้ยมัน ผมมาได้แค่ ชั้นที่4นะครับ ด่านที่15ที่เหลือก็ยังไปได้ไม่ไกลนัก เรื่องการปั้นตัวละครก็สุดแท้แต่เพื่อนๆนะครับจะ ปั้นกันยังไง แต่ถ้าเป็นผม ถ้าเป็นง่อก๊กผมจะปั้นประมาณนี้ คือเดี๋ยวพอปั้นง่อไปได้สักพัก ก็ไม่แน่ครับผมอาจจะลองเปลี่ยนไป ปั้น สายอื่นก็ได้ แต่จริงๆแล้วผมชอบ ง่อก๊กมากกว่า ขอแนะนำนะครับให้เพื่อนๆเข้ากิวให้ได้หากิวเข้าให้ได้เพื่อ มาซื้อ ตรงนี้ครับ แก่นแฟชั่น กับ ชุดแฟชั่นชุดนี้นะครับ ชุดเนี้ยครับ เพื่อ ทำให้ตัวเอกของเรา
ตัวยาวของข้ากำลังกระหายตัวยาวของข้ากำลังกระหายเลือด
นะครับ อะไรอ่ะ คือได้ เขาเรียกว่า status พิเศษเพิ่มมาด้วยนะครับคือเราจะได้จาก login อยู่แล้วใช่ไหมครับ7วัน จะได้เป็นชุดนี้ แล้วเราก็ซื้อจากกิลเป็นชุดนี้ ครับมามันจะอยู่ที่ 3,000 ทองนะครับ กับบวกกับค่า เงินในกิลนะครับ อีก 80,000 ใช่ไหมใช่ 80,000 ก็ถึงจะได้มามันก็ไม่น่าจะยากครับเราทำภารกิจไปเดี๋ยวถึงเวลามันก็ได้ครับ
ข้ากำลังกระหายเลือด
ก็ จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนที่ติดตามมาถึงตรงนี้ได้ก็ขอบพระคุณเพื่อนๆเป็นอย่างสูงนะครับคือถือว่ารักกันจริงแล้วล่ะยังไงก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับมีอะไรอยากจะแนะนำนายกระจอกให้ทำอะไรก็ คอมเมนต์มานะครับ รับรองครับจะอ่านทุกคอมเมนต์ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนติดตามมาถึงตรงนี้ผมก็ขอบคุณจริงๆครับ ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้นายกระจอกจังมีกำลังใจทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆ มากๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายแล้วพบกันในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ